อ้าวจับมือกันเดินเล่นหน่อยนะครับไปทำงานกันหน่อย เอาพิงไปไหนลูก
ไป
เอาพิงไปไหน
เอ้ยเอ้ยจะไปไหน
<laughs> จับจับดีๆไปไปดีๆ เออ ให้เดินเร็วจังเลย พากันไปทำงานนะครับผม ดูพิงนะ ไปทำงานด้วยกัน ให้เดินเร็วจังเลย
มันต้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เด้ไรหัวเตะ มันขี้ ทำไมก็เลยชอบอยู่บ้านตรงนี้คนยอนเตะบ้านช้างเนี่ย ตามกันเลย
ลูกพิงพาน้องพี่แก้มไปไหนลูก
เฮีย
ฮะไปไหนกัน
พ่อทำไมตัวนู้นมันที่ใส่ดีนะ ตัวนู้นน่ะ
ตัวไหน
ช้างตัวนู้นทำไมมันที่ใส่ดี
นิสัยดีสิ เขารักผู้พิงไง
เพื่อมังเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไม
เพื่อนผู้พิงค่ะ
เพื่อผู้พิงมันอีกเหรอ
ค่ะ
วันนี้ก็เพื่อผู้พิงเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ตัวที่ใส่ดีไหม
ไม่ดีลูก
ไม่ดี เอ้ยไปไม่ได้ไหม ไม่เป็นไง นี่แหละ ไม่เลย
เอายกขาดิเอาซ้ายแก้วยกซ้ายด้วยซ้ายเอาขวาอยู่ไหนขวา
นี่
ซ้าย ขวา ยกสูง ซ้าย ซ้ายอยู่ไหนแก้ซ้ายอยู่ไหน ขวา ขวา ซ้าย เอามาเดินมาด้วยดิแก้ม ซ้ายขวา <laughs> เอายกเต้นเฉยเต้นเฉยแก้มเต้นหน่อยเต้นหน่อย เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นดิเอาแก้มไม่เต้นเลย ทำไมพี่ไม่เต้นอ่ะน้องเต้นแล้วนี่
เอ้ยไปไหนไปไหน นี่
<laughs> ไปไปไปด้วยกัน ไปทำงานนะครับผม วันนี้อ้อมไปทาง บ้านคอยาวนะครับผม
ไปบ้านโคยาวเหรอบ้านโคยาวอยู่ตรงนี้ไปทางนี้
ค่อยเดิน
เอ้ยไปไหนไวไวไวไปทางนู้น
ไปไกลอยู่นะครับก็อ้อมบ้านคอยาวออกกำลังกายด้วยเบาพิงออกกำลังกาย
ก็ไปทางไหน
ให้เดินพิง
อ้าว
ให้ค่อยเดิน
อืม
<coughs> เอาเอาค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินพิง ลงดอยลูก
เมื่อกี้เดินเร็วไงเลย
<laughs>
เดินเร็ว ไม่น้ำยัง
ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับเช้านี้ยังมอมแมมอยู่เลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะไปทางนี้ จะไปทำไม โอ้แม่มากเลย
โอ้ยเดินเร็วจะเกินหาวพิงหาว อ่า อะไรนะ
เฮ้ยอย่าไปนะ
<laughs> เอาพิงเรานะครับผม
มันจะให้แก้มสีที่เป็นค่ะ
เออ
ถ้าไปตรงนี้เหรอ
ไม่ไปลงนู่นที่อาบน้ำไงข้างล่างนั่น
ให้ผมพูดอาบน้ำเหรอ
ใช่พ่อไปทำงานข้างล่าง ตรงฮักช้างไง ค่อยเดินพิง
เฮ้ยไปตรงนี้จะไปไหนนะ ไปตรงไหนตรงนู้น
ฮะ
ไปตรงนี้ทำไม ห้า เออตรงนี้ ไป
ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง พิง ค่อยๆเดินแก้มเดินไม่ไหวน้องเดินช้า อ๋อพี่เดินช้า พิงเดินไวมากนะครับดู
มันเดินช้าที่ไหนมันเดินไว
ดู แก้มเดินไวเหรอ
มันเดินเร็วไว
อ๋อ ไปไป
แต่มันไม่ชอบเดินเร็วนะมันเดินเร็วมากเลย
อืม เนี่ยนี่มาเร็ว ไป ไปพูด
พ่อ
ฮะ
ทำไมไอ้นู้นมันชอบไปตรงนู้นด้วย
<laughs> เพกอะเพกอะไปทางไหนไปทางนี้ลงมานี่ แก้ม
ไปตรงนี้ไปเล่นมาตรงนู้นเหรอ
ใช่ไปเล่นน้ำ กัน
แต่แต่ว่าตรง
สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ลูกสาวก็
นี้ น้ำมันฉายเลยเหรอ
มาช่วยพ่อควานนะครับ
พ่อตรงนี้นี่มันน้ำฉายอยู่เหรอ
ทำงาน อยู่ใกล้ๆนี่เองหักช้างใกล้ๆบ้านนะครับผม
พ่อ
ที่ปางก็จะข้ามถนนหน่อย
น้ำมัน พ่อ น้ำมันเป็นชุกเล็กอยู่
เราไม่อาบข้างล่างเราอาบที่สายยางไง พิงเล่นโซ่นะครับดูฮะโซ่มีการลอยโซ่ เออเดี๋ยวนี้เด็กน้อยเราเริ่มเล่นโซ่เก่งแล้ว โซ่พาดหัวอีกแล้วนะครับ อืม อ่ะ
ทำไมที่สอง
โอเคนะครับตอนนี้ก็เราถึงที่รักช้างแล้วครับผม นู่น แม่แม่ช้างยังมากันไม่ครบนะครับ
ขับทางเลยอ่ะ
โอเคแก้ให้น้องนอนลงนอนลงพิงนอนลง
นอนลง
นอนลงมา
นอนลง
นอนลง
ลง ลงลง
นอนลงพิงนอนลง
เพลง โมงขี้เกียจอ่ะ
ขี้เกียจนอนลงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปเล่นน้ำเมื่อไง
เออน้ำยังไม่มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ก็อาบน้ำอยู่ นี่แม่แฝดนะครับอันนี้เป็น พี่แฝดของเราอายุก็ สิบกว่าขวบเองนะครับผม
โอ้ ย
อาบน้ำอยู่นะครับผม บรรยากาศฮักช้างเรานะครับโอ้โหน้ำไหลเชี่ยวน้ำแรงนะครับผม อันนี้จะเป็นแม่บุงานะครับผม คุณยาย เป็นแม่แม่ของภูพิงเรานี่เองนะครับยังมาไม่ครบกันนะครับ เพลงไหมพี่ เพลงไหม
ตาเต็มอ่ะ
เต้นหน่อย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 เอา
ตาเต็ม
เอา เอาเอาโยกขาโยกขาเอาแก้มเต้นหน่อยลูกเต้นหน่อย หนึ่งนะตึงดึง